อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะไหมก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวปืน Death Knight สีทองแล้วกันนะก็เป็น Golden Death Knight นะฮะ โอเคตายไป อยู่กันในโหมดของการ์ตูนฮีโร่นะฮะ ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมีคนมานี่หว่าเพื่อนระวังนะเพื่อนคนนั้นน่ะหลบกันแล้วกัน โดนให้ระเบิดโดนผมนี่แหละ <laughs> โอเค2 kill อีกตัวหนึ่งตรงนี้หวัดดีนาย เย้ยปืนอันนี้อะไรกันนะปืนฮาโลนะปืน G Halo Knight นะ ก็จะมารีวิวในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะทั้งสองกระบอกเลยคลิปนี้นะรีวิว loading ก่อน โอเคฮะ มาเราเตรียมพร้อมไปก่อนแล้วกันนะฮะ มีใครมาหรือเปล่ามีคนมาที่ว่าสองคนเลยฮะ เย้ยลั่นหัวไป อีกคนนึงตรงนี้ เอาตายไปแล้วโดนเพื่อนเราเก็บไปนะเพื่อนเราแบบยังโหดเลย มา มีใครมาอีกหรือเปล่า น่าจะตายไปหมดแล้ว <laughs> ทีมเราโคตรโหดเลยฮะ ฝั่งนั้นแค่3คนเองเหรอ ฝั่งเราคือมีกันครบทีมแหละ ทางนี้ฮะโอ้โหปืน Nether เก็บหมดเลยนะ แบ่งเรามาสิเพื่อน โอเคฮะเฮือตายเลยกระสุนหมดไม่ โอเคฮะเราเกิดมาแล้ว ตรงนี้ไง หวัดดีนาย มีการนั่งยิงด้วยฮะคนนี้เฮ้ยด้านข้างก็เข้าฮะลั่นหัวไป แล้วก็อีกคนนึงตรงนู้น เดี๋ยวก่อนนะ เตรียมพร้อมก่อน loading ก่อนแล้วกันนะฮะ มาแล้วพร้อมแล้ว ทางนี้ เยอะธนูธนูธนูสวัสดีธนู2 kill นะฮะ โดนเพื่อนลัด <laughs> โถเว้ย อีกแค่นิดเดียวเองอะ loading ก่อน มีใครมาปะเอ้ยมีคนมานี่หว่า ปาระเบิดไปฮะแล้วก็ยิงไป เรียบร้อยโดนฟันไปแล้ว <laughs> ทีมเราแบบยังโหดเลยฮะ มา let's go ฮะทางนี้เลยเพื่อนเราปาระเบิดติด <laughs> เฮ้ยหน้าจอ spin เดี๋ยวก่อนนะ ปาไประเบิด อ้าวโดนระเบิดตาย <laughs> ได้มา1 kill นะด้วยระเบิด ได้อยู่ได้อยู่ เยอะ4 kill โอ้โหปากกระเต็มเลยตรงนี้ เยอะมากๆนะทางนู้น ไม่ตายอ่ะปืนมันโคตรเบาแล้วฮะ ปืนฮาโลนี่ผมก็เลเวล4เองนะยังไม่ได้อัพเลยเพราะว่า <laughs> มันอัพยังไงก็ไม่รู้ฮะอันนี้ เฮ้ยธนูธนูธนูลั่นหัวปลายนะเกือบแล้ว loading ก่อนละกันโอเคฮะ มาอีกคนหนึ่งตรงนี้ หวัดดีฮะ6 kill อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะก็จะได้เป็นฮีโร่แล้วฮะ มาลั่นหัวอีกแล้วฮะ ผมบุกเลยแล้วกันนะฮะไม่ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> บุกเลยนะหวัดดีนายยิงไปยิงไปไปโอ้โหอีกแค่นิดเดียวเอง โอเคฮะมา ปาระเบิดเช็คก่อนละกันเฮ้ยเพื่อนเราเป็นฮีโร่นี่หว่า ทางนี้ต้องมีคนนะฮะมีคนไหมโอ้เพื่อนเราดักเลยอะคนนั้นไม่ดักเลยฮะ มา เอาตายหมดแล้ว <laughs> ตายหมดแล้วฮะเพื่อนเราเก็บหมดเลยนั่นน่ะเรียบร้อยโดน sniper rifle นะฮะปืน M200 ด้วยนะ <laughs> ยิงตายไปฮะ M200 อัพเต็มด้วย เป็นปืนในตำนานและ M200 เนี่ย ไม่โดนว่ะปาเช็คอีกแล้วกัน ไม่มีใครมาเลยฮะเพิ่งเกิดมานี่หว่าสวัสดีฮะ1คิวแก้แค้นด้วย ด้านหน้ามี1คนฮะหลบก่อนแล้วกันโอ้โหเขารู้นี่หว่า โผล่มายิงแล้ววันนี้มากันโคตรเยอะเลย มา ปาระเบิดไปแล้ว แล้วก็โดนไหมโดนด้วย <laughs> เจ๋งไปเลยฮะเอ้ยด้านบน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 มีคนเอื้อระเบิดระเบิดใครเนี่ย โถนะโถเว้ยโหตรงนี้พอดีนายจ้าเอ๋พอดีเลยฮะ ตัวดิ้งก่อนแล้วกันด้านหน้า เหมือนเห็นหัวคน <laughs> ปาระเบิดไปฮะทางนี้ มีคนมา เอ้ยธนูนี่หว่าเย้ยธนู ผมโคตรเกลียดอะธนูฮะ ตัวดิ้งก่อน มาอีกคนละธนูเนี่ยเฮือ มาหลอยแล้วกันนะนี่ไงเอาตายไปแล้ว เอาเรียบร้อยฮะแตกหมดตี้เลยทีมนั้น <laughs> มา let's go ฮะ ปาไประเบิด เอาโดน <laughs> โดนอีกแล้ว ตุ้มโดนฮะทักๆแต่ก็เจ็บอยู่นะ ยิงฮะยิงฮะ สเต็ปกำแพงหนึ่งแล้วกัน ไม่กล้าบุกไปฮะกลัวธนู <laughs> กลัวธนูแล้วอะตอนนี้ โคตรแม่นอะ ไม่โผล่ไปเลยอะโอ้โหเพื่อนเราเก็บหมดแล้วฮะฝั่งนู้น ไปผมไปดีกว่า ตามคนนี้ไปฮะ ตามเพื่อนเราไปเลย สวัสดีนายเอ้ยมีคนยิงนายอยู่อะเฮ้ยธนูธนูเกือบโดนหลบทันนะ เกือบละไอ้ธนูนี่ผม ยิงก่อนละกันนะฮะ เฮ้ยด้านหลังเข้าแต่ก่อนนะผมขอต่อยหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอต่อย ด้านหลังนะเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องได้ต่อยอะในตาเนี้ย ขอต่อยหน่อยสวัสดีเธอเราขอต่อยหน่อยฮะนี่ไงนี่ไงต่อยไปต่อยไปเรียบร้อยต่อยหัวแตกเลยนะสวยเฮ้ยด้านบนมีคนนี่หว่า ไอ้ธนูอ่ะด้านบนอ่ะเอาระเบิดเช็คก่อนละกัน นี่ไงทางนู้นฮะปาไป โดนแต่ไม่ตายโคตรอึดเลยสวัสดีนาย <laughs> ตายไปนะ2คิว ผมเพื่อนเราจะเป็นฮีโร่แล้วอ่ะ เราขอเป็นบ้างสิเพื่อนฮีโร่เนี่ย สวัสดีฮะไอ้เพิ่งเกิดนี่หว่าหลบก่อนละกัน มาเราพร้อมแล้ว ไอ้ธนูหลบก่อน <laughs> เกือบแล้ว ผมไปยิงฮะ ยิงไปยิงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะด้านหลังก็มี ต่อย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 แล้วละกันนี่ไงฮะ แล้วก็ทางนี้อีกหนึ่งคนตรงนี้เฮ้ยคนยืนนิ่งดีกว่าเอาตัวฟรี <laughs> เอื้อธนู โอ้โคตรแม่นเลย ปาระเบิดเช็คฮะ เฮ้ยด้านบนมีคนนี่หว่า ระวังนะเพื่อนเอาเพื่อนเราตายไปแล้ว <laughs> ไม่ โผล่มาสิ นี่ไงเอาตายไปแล้วโดนเพื่อนลัด ไม่ บุกไปเลยเพื่อนเออนั่นแหละฮะบุกไปเลย แล้วมาแล้ว เอาตายไปแล้ว ต่อหน้าต่อตาเลยฮะ เย้ยโอ้โหเพื่อนเราบุกมาเต็มเลยฮะ โอ้โหโคตรเยอะเพื่อนเราอะ บุกถึงฐานนะฮะ ยิงไปยิงไปโอ้โหขอคนเกิดมานี่หว่า โอเคได้มา1 kill ครับปืนพก เยอะมันเยอะเกินไปหลบก่อนละกันถอยก่อนถอยก่อนนะฮะโคตรเยอะ กระสุนหมดนะฮะแล้วก่อนนะ loading ก่อนละกัน ยิงไปยิงไปยิงไปด้านหน้าฮะ เย้ย loading ก่อน แปลงร่างเลยละกันนี่ไงล่ะสับไปฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาตายไปแล้วเฮ้ยด้านหน้า สับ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 เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายต้องให้ตายสินี่ไงล่ะหัวแตกไปนะอีกหนึ่งคนคือเป็นฮีโร่นะฝั่งนั้นคนนี้ไง ลุมยิงเลยเพื่อนลุมยิงมันนั่นแหละฮะสับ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 ตามตามตามสับเรียบร้อยสับหัวแตกเลยฮะย่อไปย่อไปก็ชนะไปนะฮะเย้ เราก็มาต่อกันอีกสตาร์ดีกว่านะในโหมดของระเบิดและการวางระเบิดนะฮะ Let's go เริ่มเกมได้นะ 1-1 วะ 1-1 นะฮะในโหมดระเบิด ทางนี้ต้องมีคนมาหรือเปล่า ผมจะดักเขานะฮะ ปาระเบิดเช็คก่อนละกัน ไม่มาฮะ ผมว่าน่าจะด้านหลังหรือเปล่าเนี่ยสภาพนี้นะฮะเฮ้ยมีคนเข้ามาฝั่งเรานี่ว่า เจ๋งไปเลยเพื่อน ทางนี้มีปะ ผมได้ยินเสียงด้านหลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะใครยิงอ่ะ เอ้ยเอ้ยด้านหลังเข้านี่ว่าด้านหลังเข้า นี่ไงล่ะหวัดดีเธอนะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไปยิงดอดเลือดนะฮะหลบก่อนละกัน loading ฮะ มาผมบุกเลยละกันระเบิดเรียบร้อยนะฮะ first blood ก่อนเลยละกัน มา 2 1 0 ไปฮะทางเดิมเลย เขาต้องมาทางเดิมอย่างแน่นอนเลยนะฮะ ตรงนี้ปะ มาหรือเปล่าเพื่อนปาระเบิดเช็คก่อน แล้วก็ ปาตรงนี้เลยละกันนะฮะ ไม่มา มีไหม เอ้าเพื่อนเราตายนี่หว่าไอ้ตรงฐานเราฮะตรงฐานเราเลย ผมได้ยินเสียงตรงฐานฮะ ทางเนี้ย ด้านหน้าเลยอะ มีเสียงคนเดินอยู่ ตรงนี้ไม่มีนี่ไงเจอละหวัดดีนายเธอสินะ <laughs> ฉันเลยเป็นนายอ่ะหวัดดีเธอ ปืนดรูมด้วยฮะ ปืนดรูม RPK นี่ไง2 คิว อีกคนนึง ผมขอฟังเสียงก็แล้วกันนะฮะ ผมได้ยินเสียงเขาเดินด้วยแหละ ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องใจเย็นๆนะฮะ มีคนออกไปหนึ่งคนอ้าวสวัสดีเธอเอาคนเข้ามากันเต็มเลยฮะงานนี้เจ๋งไปเลยเพื่อน ไล่ล่าหาอีก2คนนะฮะทางไหนเนี่ย เขาวางระเบิดแล้วอะ น่าจะตรงนี้แหละนะฮะระเบิด มีปะ เอาตายไปแล้ว ผมจะกู้ระเบิดเลยละกันนะฮะกู้แบบ ด้านๆไปเลยนะฮะ แบบนี้ <laughs> โอเคฮะ มา สวัสดีเพื่อน ปืน Gatling อีกแล้วนะ ตามเพื่อนไปแล้วกัน sniper rifle Flat Knight นะทีมเราโคตรแม่น เฮ้ยมีคนมาดิแบบเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมัน ตายไปแล้ว งานดีเพื่อน ปืน AK อัพเต็มนะคนนี้ เฮ้ยนายยิงใครเพื่อน มันไม่มีนะเพื่อน <laughs> ยิงกำแพงกับเพื่อน ปืน Gatling นะทีมเราโหดมากเอาโดนยิงตายไปแล้ว เอ้ยปืนอันนี้ดีกว่าเลเวล7ด้วยฮะโคตรเท่เลยอะฝั่งนั้นน่ะ ทางนี้ปะ มีคนเข้ามาหนึ่งคนนะฝั่งนั้น จุด B เหรอเพื่อนไหนอะจุด B อะ ไม่มีสักคนหนึ่งจุด B นะฮะ อีกหนึ่งคนน่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะวิ่งหาวิ่งหา <laughs> ตามหาฮะแล้วนายยิงใครเพื่อนคนเนี้ย ยิงมั่ว <laughs> ยิงมั่วนะคนนี้ไอ้ปืน Gatling เนี่ย ทางนี้ก็ไม่มีนะเคลียร์มากเลยอะ ไปอยู่ไหนกันเนี่ย อีกหนึ่งคนน่ะ เอาตายไปแล้วโดนปืน AK เก็บไปนะฮะ เราไม่ได้คิวเลยอะ ไป let's go ฮะ ตามใครไปดี ให้เพื่อนไปตัวบังกระสุนนะ <laughs> เฮ้ยระเบิดระเบิดใครเนี่ย ไปเลยเพื่อน นำไปเลยเพื่อน เอ้ยมีคนมาเอาตายไปแล้ว โอ้คนนี้โคตรแม่นเลยอะไอ้ปืน AK เนี่ยยิงแม่นมากนะฮะ Gatling double kill เลย แล้วขอบ้างสิเพื่อน ใครโดนระเบิดตายวะนะ ไม่ เอาเรียบร้อยนะฮะไม่ได้ kill เลยในตานี้ ก็ชนะไปนะฮะ มาต่ออีกแล้วกันนะในโหมดวางระเบิดใน map ใหม่นะฮะ มันก็คือ map เก่าแล้วแต่ว่ามาเล่น map นี้ไงเพราะ map แล้วคือ <laughs> มันไม่ค่อยสนุกนะแบบนี้น่าจะสนุกนะ ปาระเบิดเช็คฮะ เฮ้ยมีคนมานี่หว่าเอาโดนระเบิดด้วย เอาตายไปแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนนะ loading ก่อน เหมือนจะมีมาอีก ตรงนี้ไงสวัสดีฮะปืนเดทตายไปนะฮะ มา โคตรมันเลยตานี้ ผมเกือบตายอ่ะเมื่อกี้นี้ฮะ ถ้าเกิดผมยิงไม่โดนนี่คือตายนะฮะ เฮ้ย ด้านข้างด้านข้างยิงข้างนี่หว่าคนนี้หลอยข้างนะแล้วก่อนนะ มา เฮ้ยด้านหลังก็มีเดี๋ยวก่อนนะ หน้าก็มีหลังก็มีนะฮะปืน Iron Knight จัดการเลยเพื่อนคนนี้ ปืน TMP ฮะคนนี้ ยิงไปยิงไปยิงไป เฮ้ย loading loading ฮะชักปืนพกมาแล้วก็ยิงฮะยิงเอาโดนด้วยฮะเรียบร้อยฮะ ใช้ปืน TMP กับปืน Duo Dragon นะคนนี้ เชดโดปืน TMP ป่ะ อัพเต็มหรือเปล่าเนี่ยฮะลายพรางแบบนี้หรือเปล่าวะมันอัพเต็มปะไม่รู้เหมือนกัน ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันนะฮะ ปาระเบิดเช็คแล้วก็ไงต่อฮะออกมาตายฮะคนนั้นเรียบร้อยเลยโอ้โหปืน TMP คนนี้ TMP อัพเต็มนี่หว่า อีกแค่หนึ่งคนเองเพื่อน ไงต่อฮะ จะไหวปะเนี่ย โอ้ถ้าเกิดนายเก็บได้หมดนะบอกเลยว่านายโหดมากฮะ เราก็จะมาดูคนนี้กันว่าเขาจะเก็บได้หรือเปล่านะฮะ สู้ๆเพื่อน ลั่นหัวด้วยเชดโดนะมีการย่อ <laughs> มีการย่อนะฮะคนนี้ ปืน TMP ก็จัดว่าโหดอยู่นะ ถ้าเกิดใครเล่นเป็นนะโหดมากปืน TMP เนี่ยแต่ผมเล่นไม่เป็นไง ปาไประเบิดนะฮะ แล้วก็ทางนี้ ปาไป บุกไปเลยเธอนั่นแหละฮะผมจะตามแล้วกัน ให้เพื่อนเป็นโล่ไงเป็นโล่บังกระสุน เอาตายไปแล้วหนึ่งคนฮะด้านหน้ามีปะ เคลียร์นี้ก็เคลียร์เหมือนกันอีกหนึ่งคนเอง โอ้โห sniper SVD ฮะ Dragunov ได้อยู่นะ ทางนี้ฮะชิป อ้าวสวัสดีนาย ยืนทำอะไรเนี่ย <laughs> ยืนนิ่งเหรอนะ โอเคมา Let's go ฮะ ตามคนนี้ไปเลย ปาระเบิดไปแล้ว แล้วก็ทางนี้ต้องมีคนมาหรือเปล่าปาไปฮะ อ้าวโดนด้วยเจ็บหนักอยู่ฮะคนนี้ ตามฮะตาม อย่างนี้ต้องตาม ทางนี้ปะ เอาเพื่อนเราตายนี่หว่าเอ้ยด้านหน้ามีคน สวัสดีนายลั่นหัวไปนะเกือบตายเฮ้ยมีคนยืนนิ่งด้วยว่ะเฮ้ยตัวฟรีตัวฟรี เราขอแล้วกันตัวฟรีนะฮะเรียบร้อยตายไป แตกหมดนะฮะก็ชนะไปนะฮะเย้ ผมก็ได้ MVP ด้วยนะฮะก็จัดว่าเด็ดเลย ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย